จำหนังเรื่องนี้กันได้หรือเปล่าครับ กับปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผม แล้วรู้กันหรือเปล่าครับว่าแรงบันดาลใจของหนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากหนังญี่ปุ่นทำไมทีมผู้สร้างนั้นถึงเลือกให้พี่มอสกับพี่แท่งมาเล่นหนังเรื่องนี้กันด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีก็คือประเด็นดราม่าและนอกจากเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยพี่มอสและพี่แท่งเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นละครให้เราเนี่ยได้รับชมกันด้วยแหละครับและเพื่อนๆเนี่ยคุ้นเวอร์ชั่นไหนกันระหว่างแท่งมอสกับเต๋าออย ปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมจำชื่อนี้กันได้ไหมครับ และเพื่อนๆเนี่ยคุ้นเวอร์ชั่นไหนกันระหว่างแท่งมอสกับเต๋าออย ขึ้นชื่อว่าเป็นวัยรุ่น เก้าสิบ ผมเชื่อนะครับว่าสื่อบันเทิงที่เราเนี่ยชื่นชอบกันในยุคนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นวัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เล่าเนื้อหาเกี่ยวกับวัยรุ่นหรือว่าภาพยนตร์แนววัยรุ่นหรือในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกกันว่า Coming of Age และถ้าย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อนๆจำหนังเรื่องนี้กันได้หรือเปล่าครับกับปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผม หนังแนววัยรุ่นสไตล์ไทยๆที่เล่าบริบทของวัยรุ่นในยุคนั้นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้แบบลงตัวสุดๆไปเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมอยากจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปทำความรู้จักกับหนังเรื่องนี้กันอีกครั้งนะครับว่ามันเนี่ยมีที่มาอย่างไง แล้วทำไมมันถึงโดนใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างเรา แล้วรู้กันหรือเปล่าครับว่าแรงบันดาลใจของหนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากหนังญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ไปลุยกัน ภาพยนตร์เรื่องปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมเนี่ยก็เป็นผลงานการเขียนบทแล้วก็กำกับโดยคิงสมจริงศรีสุภาพ สร้างโดยบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์หรือว่าเป็นตัวทีของ จี ที เอส ในยุคต่อมานั่นเอง ซึ่งในเวอร์ชันแรกเนี่ยก็นำแสดงโดยพี่มอสปฏิภาณแล้วก็พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับ เข้าฉายวันแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทำรายได้รวมไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าถึงชีวิตของต้นที่นำแสดงโดยพี่มอส เด็กหนุ่มที่จำเป็นต้องสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ตามที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการนะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยสนใจคณะศิลปกรรมมากกว่า แถมยังมีเรื่องฝังใจอย่างการจากไปของพี่เต้ยพี่ชายที่นำแสดงโดยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตั้งแต่เขาเนี่ยยังเป็นเด็กแล้วครับ แต่ทว่าพอต้นเติบโตขึ้นมาจนถึงวัยที่เขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เต้ยนั้นได้กลับมาหาต้นอีกครั้งในสภาพที่เหมือนกับวันๆที่เขาเนี่ยจากไปตามคำสัญญาที่เขาเนี่ยเคยให้ไว้นะครับว่าถ้าหากต้นต้องการพี่ชายเนี่ยเขาก็จะกลับมาเสมอแหมแค่พล็อตเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ โดยแรงบันดาลใจที่ทำให้หนังเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นมาอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของพี่คิงสมจริงเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าในตอนนั้นมีไอเดียประมาณว่าอยากจะเล่าเรื่องของคนที่ตายไปแล้วและยังห่วงคนที่ยังอยู่ข้างหลังแต่กลับมาในรูปแบบของวิญญาณบวกกับพี่คิงเนี่ยได้ดูหนังเรื่องหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นที่เล่าเรื่องราวระหว่างพี่สาวและน้องสาวแล้ววันหนึ่งนั้นน้องสาวก็มีลางสังหรณ์ว่าพี่สาวเนี่ยจะตายแล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องสาวทำนองนั้นแหละครับแล้วหนังญี่ปุ่นเรื่องนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้พี่คิงเนี่ยเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของพี่น้องนั่นเองแหละครับ มาต่อกันที่ทำไมทีมผู้สร้างนั้นถึงเลือกให้พี่มอสกับพี่แท่งมาเล่นหนังเรื่องนี้กันด้วย อันนี้เป็นเหมือนคำขอจากผู้ใหญ่ของทางค่ายเลยนะครับ เพราะในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยทั้งคู่เล่นหนังด้วยกันอยู่หนึ่งเรื่องนั่นก็คือกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ซึ่งมันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ก็เลยอยากให้มีภาคต่อ แต่ผู้กำกับอย่างพี่คิงเนี่ยมองนะครับว่ากลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้เนี่ยมันจบลงไปสมบูรณ์แล้วด้วยตัวของมันเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเคมีของพี่แท่งกับพี่มอสเนี่ยทำให้หนังเนี่ยมันดังเป็นพลุแตกได้จริงๆ ปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมเนี่ยเลยเป็นเหมือนภาคต่อของกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไกลๆเลยทีเดียว เพราะว่าตัวละครของพี่แท่งกับพี่มอสในกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้เนี่ยเรียนจบม หก กันแล้ว ส่วนในปีหนึ่งเพื่อนกันเนี่ยพี่มอสก็ได้รับบทเป็นตัวละครที่เข้ามหาวิทยาลัยพอดิบพอดีแหละครับ โดยนอกจากเคมีที่เข้ากันของพี่มอสกับพี่แท่ง สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีก็คือประเด็นดราม่าอย่างการที่เต้ยที่เป็นผู้พี่เนี่ยเสียชีวิตไปทั้งที่ยังทะเลาะกับพ่อที่พยายามบังคับให้เรียนในสิ่งที่ไม่ชอบ และยังมาบังคับต้นน้องชายของเขาอีกคนแหละครับมันเลยเป็นหนังอีกเรื่องที่โดนใจวัยรุ่น เก้าสิบ ที่หลายคนเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงรอยต่อของการค้นหาตัวเองกันอยู่ แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือพี่คิงสมจริงเนี่ยไม่เคยถูกพ่อแม่บังคับในเรื่องการเรียนเลย แต่สามารถเล่าประเด็นนี้ออกมาได้แบบดีสุดๆเลยแหละครับ และนอกจากเวอร์ชันภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยพี่มอสและพี่แท่งเนี่ยปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมก็มีเวอร์ชันละครให้เราเนี่ยได้รับชมกันด้วยแหละครับ ซึ่งผลิตโดยบริษัทดาราวิดีโอจำกัดนำแสดงโดยพี่เต๋าสมชายรับบทเป็นเต้ย แล้วก็ออย ธนารับบทเป็นต้นออกอากาศทางช่อง เจ็ด ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งแน่นอนแล้วครับหลายคนเนี่ยก็คุ้นในเวอร์ชันนี้นะ เพราะว่าสามารถดูได้ทั้งฟรีทีวีแล้วก็อยู่ในช่วง prime time อีกด้วย และลายเส้นอีกอย่างหนึ่งของปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของเพลงประกอบแหละครับในเวอร์ชันของภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยพี่มอสและพี่แท่งเนี่ยก็มีเพลงผูกพันที่ร้องโดยทั้งสองคนแหละครับส่วนในเวอร์ชันละครเนี่ยก็ร้องโดยพี่เต๋าสมชายกับเพลงปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมแต่งโดยคุณอนันต์เทียนธรรมจักรและพี่เวสป้าสเตอร์นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผมเพื่อนๆแหละครับได้ดูเวอร์ชันไหนหรือว่าชื่นชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันระหว่างละครหรือว่าภาพยนตร์กันนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ